วิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ชาวพุทธชอบพูดกันใช่ไหม ว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แต่จริงๆแล้วถ้าใครพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด พระศาสดาจะเรียกผู้นั้นว่าโมฆบุรุษ นะ จะถูกตำหนิเป็นบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดี ภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตร เคยพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าตำหนิมากนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมจึงไม่ใช่ จากพระสูตรนี้สาติ จริงหรือตามที่ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันลามกเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ว่าเราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่าวิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่เขาคิดว่าวิญญาณเนี่ยแล่นท่องเที่ยวไปในภพต่างๆนะพุทธเจ้าว่ายังไง สาติบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเช่นนั้นคือเขาคิดว่าสาติเขาบอกเขาเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมตามที่ผู้เจ้าเนี่ยพูดแล้ว นะแสดงแล้วว่าวิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้เหมือนชาวพุทธณวันนี้ใช่ไหม <coughs> ผู้เจ้าเลยถามสาติ บอกสาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร สาติก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนั่นคือสภาพที่เป็นผู้พูดผู้รู้สึก ซึ่งเสวยวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วทั้งหลายในภพนั้นๆผู้เจ้าบอกโมฆบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้เมื่อแสดงแก่ใครเล่าไหนตถาคตเคยแสดงแก่ใครไหนบอกมาสิ สาติตอบไม่ได้ นะ โมฆบุรุษ เรากล่าววิญญาณว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากนะปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือ สิ่งที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ ถ้าเว้นจากปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุถ้าเว้นจากเหตุแล้วความเกิดแห่งวิญญาณมิได้มีดังนี้ไม่ใช่หรือโมฆบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้น เธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยเป็นการกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำที่ผิดเห็นนะ ผิดจากผู้เจ้าพูดนิดเดียวก็ไม่ได้นะเพราะจะเป็นเนื้อไม้ใหม่ที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกทันทีเลย เหมือนเล่นเกมกระซิบโยมลองกระซิบจากมุมห้องนี้ไปมุมห้องโน้น ถ้าคนนี้พูด10คำอีกคนเติมไป11คำอีกคนเติมไป15คำ20คำคนข้างหลังได้ยินอะไรก็ไม่รู้เพี้ยนไม่ได้ต้องก๊อปปี้ตรงๆเป๊ะเป๊ะเป๊ะออกไป เธอย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วยโมฆบุรุษข้อนั้นแหละจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานดังนี้ และยังจะไล่ภิกษุสาติออกจากความเป็นพระด้วย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรภิกษุสาติเกวัตบุตรยังพอจะนับว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ในธรรมวินัยนี้ได้บ้างไหม โอ้โหว่าสาติแรงเลย ท่านี้มันเป็นอย่างนี้จะอธิบายให้พวกเราฟัง สมมุติว่า นะ โยมมี <coughs> โยมเคย รู้อยู่กับลมหายใจ นะเวลาเรานั่งสมาธิ จิตเรารู้อยู่กับลมหายใจ และเรารู้ได้ตลอดไหม ไม่ตลอดใช่ไหมจิตมันหลุดไปคิดใช่ไหม เวลามันหลุดไปคิดปั๊บเนี่ย ชาวพุทธเกือบทั้งหมดก็จะคิดว่าวิญญาณฉันหรือจิตฉันเนี่ยวิ่งจุดๆๆไปที่นี่ เวลาโยมดึงจิตกลับมาโยมคิดว่าวิญญาณเนี่ยวิ่งกลับมาที่นี่ แต่ความเป็นจริงเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า ขณะที่จิตมีการมาการไปนะจิตโยมอยู่กับลมหลุดไปคิดโยมดึงกลับมาที่ลมนี่เรียกว่าการมาการไปพระตถาคตบอกว่า ขณะที่มีการมาการไปจะมีตายและมีเกิดเห็นไหมกระบวนการนี้เราดูไม่ทันไง นั้นวิญญาณที่เคยเกาะลมหายใจเมื่อเคลื่อนไปคิดเนี่ยวิญญาณดวงนี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิด นะนี่คือสัจจะความจริงผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ว่าอาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติอาคติคติหมายถึงการมาการไป นะถ้ามีการมาการไปจุติคือตายนะอุปาตะนี่จะมีอย่างนี้มีจุติมีอุปาตะตายและเกิดนะ อย่างในพระสูตรนี้นะนี่ นะ เมื่อนติการน้อมไปไม่มีการมาการไปจะไม่มีถ้าการมาการไปไม่มี นะการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มีจุตูปปาตะก็คือจุติบวกอุปาตะนี่ นะ เพราะนั้น ที่บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนั่นคือเราเข้าใจถูกแต่เราใช้คำพูดผิด ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงธรรมะชั้นลึกได้ไม่สามารถเข้าถึงวิมุตติได้ เพราะนั้นความเข้าใจถูกก็คือเราเข้าใจถูกว่ามันต้องมีอะไรเวียนว่ายตายเกิดเพราะผู้เจ้ายังเคยพยากรณ์ในอดีตชาติพระองค์ว่า พระองค์เคยเกิดเป็นสัตว์เป็นโน่นเป็นนี่อะไรต่ออะไรมา มันก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ต่อมาตลอดใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ได้เรียกว่าวิญญาณ ตัวที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏพระศาสดาเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตัวนี้แหละที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏไม่ใช่วิญญาณวิญญาณเกิดดับเกิดดับตามภาษาของมันไปดูพระสูตรนี้ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏก็ทำนองเดียวกันเห็นไหมไอ้ตัวนี้เป็นตัวแล่นไปท่องเที่ยวไปไม่ใช่วิญญาณสาติจำผิด นะผู้เจ้าจึงเรียกสาติว่าโมฆบุรุษ ชาวพุทธเราก็จำผิดเหมือนกันเพราะว่าพระจำผิดก็เลยถ่ายทอดให้ญาติโยมผิดญาติโยมก็จำผิดต่อต่อกันไป นะ ท่านี้ ไอ้ตัวนี้คืออะไรผู้เจ้าเรียกสั้นๆว่าสัตว์ หรือผู้มีอวิชชาหรือผู้หลงนะ คำว่าสัตว์หมายถึงอะไร ผู้เจ้าจะมีนิยามทั้งหมดเลยนะ เมื่อกี้ชื่อยาวหน่อยใช่ไหมสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนี่ชื่อเต็มของเขา ถ้าเขาชื่อสั้นๆเขาจะเรียกว่าสัตว์เฉยๆสัตว์คืออะไรนิยามคำว่าสัตว์ไปดู ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกกันว่าสัตว์สัตว์ดังนี้นั้นอันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า ราคะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายในวิญญาณเพราะการติดแล้วคล้องแล้วในสิ่งนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ใครก็ตามมันมีสภาวะหนึ่งที่เข้าไปติดข้องในขันธ์ทั้งห้า ตัวสภาวะนั้นน่ะ เรียกว่าสัตว์คือผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดผู้นั้นมายึดติดวิญญาณมายึดติดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยึดติดขันธ์ห้าเพราะนั้นผู้ท่องเที่ยวไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับของมันไปเรื่อยๆเป็นธาตุรู้เฉยๆรู้นิ่งๆนะตรวจสอบได้อย่างไรขณะที่รู้ลมหายใจนิ่งๆขณะนั้นมีวิญญาณกับมีลมหายใจเกาะกันอยู่สองธาตุนะแค่นั้นเองง่ายๆ นะ <coughs> จึงสังเกตว่าผู้เจ้าเนี่ยจะไม่เคยสอนคำบริกรรมนะคำบริกรรมเนี่ยผู้เจ้าไม่เคยสอนไว้เลยทั้งชีวิตถ้าโยมไปตรวจดูในบาลีสามรัฐนะ ในนี้จะมีแปลผิดพลาดคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งเช่นว่า ถ้าโยมขีดคำว่าบริกรรมเข้าไปเนี่ยจะเจอแต่พอพลิกไปในบาลีแล้วบาลีไม่ได้ใช้คำว่าบริกรรมนะภาษาไทยไปแปลเกินเองอย่างนี้จะมีหลายอันที่ภาษาไทยไปแปลเกินเองนะ นั้นอันนี้ให้เข้าใจในเรื่องของสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกและสัตว์คืออะไร นะ เพราะนั้นสิ่งนี้คือผู้ท่องเที่ยวไปไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร นั่นคือขณะที่จิตโยมอยู่กับลมหายใจแล้วหลุดไปคิดนะวิญญาณดวงนี้ดับปั๊บสัตว์ผู้มีวิชาจะเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ที่จะเกิดในลมใหม่ต่อไปทันทีเพราะเขามีความหลงมีอวิชชาความไม่รู้ และสัตว์ตัวนี้แหละผู้นี้แหละ ที่ปฏิบัติมรรคแปด จนสมบูรณ์แล้วอวิชชาจะจางคลายไปหมดไปวิชาจะเกิดขึ้น ผู้นี้จะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีวิมุตติในตัวอยู่แล้ว มีนิพพานในตัวมีวิมุตติในตัวเพียงแต่เราเข้าใจผิด ขณะที่เราเข้าใจผิดเราจะถูกเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกและเมื่อฝึกฝนตนเองตามศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปดแล้ว เราจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติซึ่งจะตั้งอาศัยในวิมุตตินะไม่ตั้งอาศัยในขันธ์ห้าต่อไปแล้วเพราะรู้แล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา นี่บทสรุปภาพรวมเป็นอย่างนี้นะให้เข้าใจ